สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ ก็วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะมารีวิวนะครับ รีวิวทิปนะเหมือนที่ผมเคยบอกทิพยะไม่มีของนะบอกก่อนไม่มีของ มีคอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันอะไรอะไรรีวิวไม่มีของ ก็อย่างที่ผมบอกครับรีวิวไม่มีของจริงๆก็คือรีวิวทิปนะครับ อาศัยในส่วนของเหตุและผลนะ แล้วก็มาให้ในเรื่องของเหตุและผลกันครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในส่วนของตัวเหตุและผลนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยอาจจะถูกใจบางคนอาจไม่ถูกใจบางคน บางคนอาจจะมีเหตุผลโต้แย้ง ก็ให้เหตุผลได้ครับว่าเรามีเหตุผลอะไรซึ่งกันและกันบ้างก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกครับ อย่าต่อว่ากันอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วรีวิวทิปมันไม่ได้มีของ จะเรียกว่าอะไรเดียคือ ผมก็ไม่ได้สามารถจะมีของมาแบบรีวิวได้แบบเยอะแยะนะ ทุกวันนี้ที่ทำอยู่มันเงินส่วนตัวทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร เพราะนั้นผมก็อยากจะมาถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่จะมาคุยรีวิวทิปจากคราวก่อนที่ผมเคยคุยไปนะครับ เรื่องของ iPad Pro ปี 2021 นะครับจำได้ไหม ผมบอกว่า ถ้าในวันนี้หลายๆคนที่กำลังสนใจว่าจะซื้อ iPad Pro เนี่ย ซื้อดีไม่ซื้อดีถูกไหม แล้วผมก็ให้ผลว่าสำหรับผมผมไม่ซื้อเพราะว่า iPad Pro ที่ผมจะข้ามไปเพื่อจะไปซื้อเนี่ย ผมจะไปใช้ตัว 12.9 นิ้ว เพราะปัจจุบันผมใช้ iPad Pro ปี 2018 11 นิ้วอยู่ นะครับ 12.9 นิ้วคือสิ่งที่มีการอัพในส่วนของจอที่เพิ่มขึ้นนะครับ ยกเว้นว่ามีการอัพในส่วนของตัว CPU ที่เป็น CPU M1 นะครับ ซึ่งในมุมมองผมคราวก่อนผมก็พูดแล้วว่า CPU M1 เนี่ยมันเร็วกว่าเดิมที่เป็น A12X เนี่ยA12Z นะครับ ในส่วนของ iPad Pro ปี 2020 เนี่ยอยู่ 50% GPU เร็วกว่าเดิม 40%ซึ่งผมมองว่าในการจะอัพเงินขึ้นไปตรงนี้ความแตกต่างของมันมันยังไม่ได้ถึงจุดที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวมากๆนะครับ แต่บางคนอาจจะว้าวไง ผมถึงบอกน้ำหนักของการให้เหตุและผลแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ผมกำลังมองถึงความคุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะอัพขึ้นไปเพื่อให้ได้ทั้ง CPU ที่ดีขึ้น GPU ดีขึ้น และจอที่ดีขึ้น นั่นหมายความว่าผมจะต้องไป 12.9 นิ้ว ผมไม่มา 11 นิ้วแน่นอนนะครับ นั่นก็คือรีวิวที่ผมให้จากคราวก่อนไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครนะได้จับตัวเครื่องจริงๆ ก็อาจจะมีพวกฝรั่งในต่างประเทศที่เขาได้จับกันแล้ว ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เป็นดราม่าร้อนแรงอยู่พอสมควรนะในกลุ่มคนที่เขาได้เครื่องรีวิวในต่างประเทศกันไปแล้วนะ ทั้งใน Twitter ด้วยแล้วก็ทั้งใน YouTube บ้านเราผมว่าน่าจะได้ทดสอบกันไปแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของจอที่เราคิดว่า โอ้โห Mini LED มันต้องดีมากๆ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะ แต่ปรากฏว่า ไม่ใช่อ่ะ แล้วจริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็มีความสงสัยเล็กๆนะ เอ๊ะทำไม Apple ถึงไม่ใช้คำว่าเป็นจอ OLED แล้ววันนี้คำตอบมันก็เฉลยออกมาครับ ซึ่งผมก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าอ่ะ ใน ภาพที่ผมไปขอยืมชาวบ้านชาวช่องเข้ามาจากในอินเทอร์เน็ตก็คือในส่วนของ Twitter ที่มีคนเขาแบบแชร์กันไว้นะครับ ก็คือรูปภาพนี้ผมให้ดู เขาแชร์ให้ดูครับว่าในการ reboot ตัวเครื่องนะครับ ที่ขึ้นมาเห็นเป็นรูปโลโก้ Apple เราจะเห็นเลยครับว่า แสงเนี่ย มันสว่างจ้าออกมาจากโลโก้ Apple แทนที่ขอบด้านนอกเป็นสีดำมันไม่ควรจะมีขอบฟุ้งถูกไหม มันไม่ควรมีครับ ของเดิมมันมีได้ เพราะว่ามันคือจอเทคโนโลยีเก่า วันนี้มันเปลี่ยนใหม่ มันเป็น Mini led แล้วสามารถทำ dimmer zone ได้ 2,500 โซนจำได้ไหม4 ดวง Mini led เป็น 1 โซน LED mini เนี่ยเขามี 10,000 ดวง เพราะฉะนั้นใน 4 ดวงทำเป็น 1 โซนก็จะได้ 2,500 โซน ตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะต้องคำถามแน่ๆว่า อะไรคือ dim zone มันไม่เข้าใจ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นรูปหนึ่งที่ผมเอามาให้ดูครับว่าเฮ้ยมันเกิดอาการที่เกิดขึ้นจริงๆ ก็คือมันมีอาการแบบเวอร์ขึ้นมาในส่วนของแสง หรือแม้กระทั่งตัวฉากของตัวละครที่เห็นเนี่ยเห็นไหมตัวคนที่นั่งเป็นสีขาวมันก็ฟุ้งไงแทนที่ว่ามันก็จะเป็นแค่ขอบอย่างขอบเสื้อผมแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะขอบขาวแล้วถ้ามันเป็นสีดำมันก็ควรจะดำไปเลย ก็คือตัดกันแบบ contrast ชัดเจน ถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่ามันฟุ้ง นี่ก็คือภาพหนึ่งที่เขามาแชร์ หรือว่าแม้กระทั่งภาพนี้เขาใช้ pencil เขียน นะครับ ในจอฝั่งขวาเป็นจอของ iPad Pro ปี 2018 ซึ่งแน่นอนเทคโนโลยีเป็น Ips ธรรมดา แล้วก็ไม่ได้มี Mini led อะไรที่มาทำ dimmer zone เพราะฉะนั้นจอลักษณะที่เป็น Ips เรารู้กันอยู่แล้วครับ มันเป็น backlight ฉายขึ้นมาบน ตัว LCD เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยดำไม่ดำสนิทไง ไม่เหมือนพวกจอที่เป็น OLED อย่างพวก Samsung หรือว่าหลาย ๆ อันที่เขาทำกัน หรือเอาง่ายๆอ่ะ iPhone ที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้ iPhone 12 ก็เป็นจอ OLED นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นจอ Super Retina XDR นะครับ ฝั่งซ้ายจะเห็นเลยว่าไม่ใช่นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นจอที่ 2021 12.9 นิ้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาวาดตัว pencil เข้าไป เห็นไหมว่าไอ้พื้นหลังมันดำนะ แต่มันฟุ้ง ในส่วนสีขาว สังเกตไหมว่าเฮ้ยมัน ไม่โอเคนะ แบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบยอมรับไม่ได้นะ จริง ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมนะ หรือเนี้ยเห็นภาพชัดเจนเลยเห็นไหมว่ามันฟุ้ง มันฟุ้ง คือบางคนบอกอ๋อก็ไปถ่ายที่มืดใช่ครับมันต้องถ่ายที่มืดเพื่อจะได้เห็นไงว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีมันเจ๋งจริงหรือเปล่า เพราะถ้าไปถ่ายที่แสงสว่างเราบอกเลยว่ามันก็จะมองไม่ออก แต่ในเมื่อมันแบบพัฒนาแล้วไงมันควรจะแบบเห็นชัดเจนว่ารายละเอียดมันดำถ้าสังเกตดีๆนะเห็นว่าไอ้จอตรงนี้ขอบนอกที่ไม่อยู่ตรงสีขาวมันดำจริงๆนะ มันดำจริงๆย้อนกลับไปดูไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัว2018เห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยเอ้ยเห็นไหมมันฟุ้งไปทั่วเลยเห็นปะแม้นั่งพื้นหลังเป็นสีดำแต่ยอมรับว่ามันทำออกมาได้ดี แต่มันทำได้ดีในกรณีที่มันเป็นสีดำไงแต่ถ้ามันมีสีขาวเกิดขึ้นมันจะฟุ้งแบบเนี้ย ซึ่งลักษณะแบบนี้จะไม่เจอในจอ OLED นะไม่เจอแต่ไอตัวนี้เป็น นะซึ่งตอนแรกผมแบบอ้าวทำไมไม่ใช้คำว่า OLED อ๋อ มีที่มา Mini LED นะตอนแรกผมสงสัยอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีบอกอะไรไง Apple ไม่ได้บอกอะไรเลยไงเขียนแค่นั้น แล้วก็มานั่งเขียนมโนกันต่อถูกปะซึ่งก็ตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ หรือแม้กระทั่งเนี้ยรูปนี้เห็นไหมเห็นความฟุ้งของมันไหมคือแทนที่ไอตัวไอลูกกลมๆเนี่ยมันควรจะแบบเป็นแค่สีส้มธรรมดาใช่ไหมแล้วก็กลมกลมเสร็จแล้วก็ตัดดำไปเลยถูกปะมันจะดูแบบ เฮ้ยสุดยอดเลย แต่นี่ไม่ใช่ครับ มันเป็นแบบฟุ้งๆออกมาแบบเนี้ยเห็นไหมแม้กระทั่งไอเนี้ยลูคัสฟิล์มเห็นไหมฟุ้งตัวหนังสือฟุ้งแทนที่มันจะคม นี่คือสิ่งที่เจอ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกนะครับว่าเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในจอของตัว iPad Pro ปี 2021 นะครับ ที่เป็นจอ 12.9 นิ้ว โอเค จอ 11 นิ้วไม่ต้องพูดกัน เพราะมันเป็นจอ Ips แบบเดิม แต่ 12.9 นิ้วคือจอที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น มี Mini LED 10,000 ดวง นะครับ แล้วก็สามารถทำ dimmer zone ได้ 2,500 โซน ซึ่งผมอยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของจอเทคโนโลยีในปัจจุบันมันเหมือนกันหมดครับ มันเป็นการใช้งานที่เรียกว่าเทคโนโลยีในเรื่องของค่าของแสง เพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องของ sRGB พูดง่ายๆคือ RGB ไม่ใช่ RGB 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 ก็คือค่าสีของแสงนะครับ red green blue ก็คือสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน เป็นแม่สีของแสง เพราะฉะนั้นในธรรมชาติที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้จริง ๆ แล้วแสงขาวที่เราเห็นก็เกิดจากการผสมของ 3 สีนี้ นะครับ ในส่วนผสมที่มันเท่า ๆกัน ผลที่ได้คือสีขาว นอกเหนือนั้นผสมสีอะไรก็ว่าไปตามแต่ละเฉดสี เหมือนกับพวกหลอด RGB ที่เขาขายในท้องตลาดอะปรับสีปรับอะไรได้ข้างในเปิดมาดูครับ มี 3 สีนี้ นะครับ หรือแม้กระทั่งทีวีข้างหลังเนี่ยที่เห็นอยู่เป็นจอแบบเนี้ยในความเป็นจริงแล้วมันก็จะมีแต่ละพิกเซล ก็จะมี 3 สีนี้อยู่ข้างใน อยู่ที่ว่าเรียงตัวแบบไหน นะครับ ผมก็เลยว่าให้ดูสมมุติว่าอันเนี้ยคือ1พิกเซล1พิกเซลประมาณนี้นี่คือ1พิกเซลแล้วผมวาดมาเห็นไหม มีสีน้ำเงิน สีแดงมีสีดำด้วยนะ มีสีดำด้วย มีสีขาวใช่ไหมแล้วก็จริงๆก็มีสีเขียวแต่พอดีผมไม่มีปากกา ให้มองภาพแบบนี้แล้วกันนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในพิกเซลหนึ่งเนี่ยจริงๆมันจะมีสีอย่างเงี้ยผสมอยู่เพื่อจะผสมออกมานะครับ แล้วก็ในแต่ละพิกเซลก็จะขยายขยายตัวไปเรื่อยงั้นเราจะเคยได้ยินว่า อ๋อวิดีโอนะความละเอียด2K คือ 1920คูณ1080 พิกเซลเห็นไหมคุณไหมพิกเซลคือจุด ในแต่ละจุดจะมีไอตัวสีที่บอกเนี่ยที่เป็นแม่สีแสงเนี่ยสามอันนะครับผสมกันออกมาเป็นสีขาวนะครับหรือถ้าดับไปทั้ง 3 ดวงก็เป็นสีดำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือเราก็จะได้เห็นภาพใหญ่ ๆ แบบนี้ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง จอบิลบอร์ดเคยเดินเข้าไปใกล้ๆ พวกบิลบอร์ดป้ายบิลบอร์ดที่เป็นป้ายไฟไหม หลักการเดียวกันครับ พอเรามองไกลๆตาเราแยกความละเอียดไม่ออกเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเออเห็นเป็นรูปภาพ หลักการเดียวกันครับ แต่ป้ายไฟพวกนั้นเนี่ยมันเป็นพวกบิลบอร์ดมันเป็นจอที่เขาเรียกว่า OLED ถ้าเรียกหลักการนั้นเป็น OLED นะครับ แต่ในจอของ iPad ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นอะไร มันเป็นแบบเนี้ย คือจริงๆ มันเป็น LCD แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็น Ips ไง มันก็จะเป็นพวก Liquid Crystal อะไรก็ว่าไปนะ สมัยก่อนเป็น Liquid Color Display ทีนี้ผมอยากทำให้ดูครับ จริงๆ Mini LED เนี่ยมันคือมีชั้น LCD อยู่ข้างหน้าแบบนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัว LED เรียงตัวกันอยู่ เหมือนทีวีตัวเนี้ยจริงๆ ข้างหลังมี LED เรียงตัวกันอยู่ แต่ว่าทีวีผมเป็นทีวีเก่า เพราะฉะนั้น LED ที่เรียงตัวกันอยู่ มันไม่สามารถ dimmer zone ได้ เวลา dim มัน dim ทั้งจอ เวลามืดมันมืดทั้งจอ เวลาสว่างสว่างทั้งจอ แต่ถ้าเป็น iPad Pro ปี 2021 ตัว 12.9 นิ้วมัน dim เป็นโซนได้ไง 4 ดวง dim โซนหนึ่ง4ดวง dim โซนหนึ่ง เพราะมันมืดเป็นส่วนๆได้ แต่มันไม่สามารถมืดแบบละเอียดได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอจะเจออย่างในภาพ ผมกำลังจะทำให้ดูแบบนี้ครับ สมมติว่านี่คือสีที่ใช้ในการแสดง แล้วผมก็มีไฟที่เปรียบเสมือนเป็น Mini LED นะครับที่เป็น Mini LED สมมตินี่คือ1โซน เปิดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม เวลามันทำมานานมันทำงานยังไง มันเป็นอย่างนี้ไง ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจกล้องจับได้ไหมนะ ไม่เห็นเลย กล้องจับไม่ได้เลยมันจ้าเกินเนี่ยผมดูก่อนว่าจะปรับให้มัน เบาลงกว่านี้ได้ไหมอ่ะแสงมันก็แม่จ้าเกิน มันก็จะประมาณนี้เห็นไหม คือสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเนี่ยแสงมันก็จะสะท้อนออกมาทำให้เราเห็นเนี่ยในส่วนของสีตัวนี้ แต่ ตัวนี้มันไม่สามารถจะคุมโทนได้ เห็นภาพไหมว่าถ้าผมให้เห็นภาพกระดาษขาวๆคุณ เพื่อนๆจะเห็นว่าอะไร เห็นไหมแสงมันฟุ้ง ต่อให้เราดับโซนข้างๆสมมติว่ามีไอหลอดเนี้ย4ดวงถูกไหมผมดับ3ดวงไป แต่ไอดวงนี้มันฟุ้งไปหาข้างๆไงนึกภาพออกไหม พอมันฟุ้งปั๊บสิ่งเกิดขึ้นคืออะไร เหมือนเมื่อวิดีโอเหมือนกับภาพเมื่อกี้ที่ผมแชร์ให้ดู มันไม่ใช่ LED ที่แบบว่าเป็นจอ OLED แบบที่ Samsung หรือว่าในส่วนของ Android หรือแม้กระทั่ง iPhone ก็ได้ iPhone 12 iPhone 11 Pro Max ใช้ คือแต่ละจุดมันสว่างด้วยตัวมันเอง มันเป็น LED เปล่งแสงออกมาเป็นสีแดง เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีเขียว แต่ iPad Pro 2021 จอ 12.9 นิ้ว มันไม่ใช่ไง มันยังคงเป็นเหมือนอย่างนี้แหละ แล้วก็มี Mini LED อยู่ข้างหลังส่องแสงออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เวลาที่เราเจอแบบเหมือนเมื่อกี้นะที่เห็นในภาพนะครับ มีการตัดกันในส่วนของสว่างที่สุดกับมืดที่สุด มันจะเจอปัญหาว่าไอ้แสงของ Mini LED มันลอดออกไป ในพิกเซลข้างเคียง ผลที่ได้คืออะไร ก็อย่างที่เห็นในภาพไงครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกเลย หลายๆคนในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแบบ ผิดหวัง ผิดหวัง ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห มัน นะนิดนึงนะ แล้วก็จริงๆต้องยอมรับด้วยว่าแม้กระทั่งในช่องดังของยูทูบเบอร์บ้านเราหลายๆคน ผมก็ดูนะไม่ใช่ว่าผมไม่ดูนะ ถึงจะรีวิวทิปไม่ได้ความว่าผมไม่ดูชาวบ้านชาวช่องนะ ผมก็ดู ช่องดังหลายๆช่องที่เขาแบบมียอด sub เป็นล้านหลายๆแสน ผมก็ดูเขาก็รีวิวแล้วเขาก็ซื้อมาเลยด้วยซ้ำ แต่เขาก็บอกว่าเขาผิดหวัง เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่ในความรู้สึกผม เพราะตอนแรกผมตั้งคำถามเหมือนกันว่า เฮ้ยถ้าจอ iPad Pro ปี 2021 นะครับ จอเป็น 12.9 นิ้ว แล้วแบบมาด้วยจอใหญ่ขนาดนั้น แล้วเป็น OLED ผมว่าโอ้โห Apple แม่งโคตรใจป้ำเลย ให้จอขนาดนี้มา เพราะฉะนั้นราคาอย่างที่ผมบอกว่าตอนนั้นนะ2เทราไบต์81,000ผมแบบโอ้โหแรงก็จริงแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพ เฮ้ยโอเค พอในวันนี้เนี่ยในทัศนคติผมนะ บางคนอาจจะบอกเฮ้ยไม่อย่างนี้มันคือนานาจิตตังครับ ก็มาคุยกันด้วยเหตุของผลแล้วกันนะครับ ว่าเหตุและผลแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ก็คอมเมนต์บอกผมมาแล้วกัน แต่ว่า ขอร้อง <laughs> อย่าประชดประชัน เอาเหตุและผลมาคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนกันครับ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ว่าคุณมีมุมมองยังไงนะครับ นี่คือมุมมองของผมที่ผมมองว่า มันไม่สุดจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมถึงบอกไงครับว่า ผมยังขอนั่งอยู่ที่เดิมก็คือ iPad Pro ปี 2018 11 นิ้ว นะครับ ยังไม่ได้อยากจะขยับขึ้นไปอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันก็ยังคงใช้งานได้ดีเห็นไหมผมก็ไม่ได้ว่า มันก็ใช้งานได้ดีไม่ใช่ว่ามันไม่โอเคนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้ก็เลยมาพูดให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วจอของตัว iPad Pro ปี 2021 สำหรับตัวจอ 12.9 นิ้วเนี่ยมันดีจริงอย่างที่หลายๆคนคาดฝันไว้หรือเปล่า ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ มันยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับ แต่กับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแค่นี้ฉันพอใจแล้ว ก็ถึงบอกนะครับความพอดีหรือความพอใจแต่ละคนมันไม่เท่ากัน วันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังกันครับว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมมารีวิวทิปให้เพื่อนๆดูครับว่าเอ้ยผมมีมุมมองยังไงนะครับ ยังไงถ้าชอบนะครับ กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ไปละขอบคุณที่ตามชม EasyEasy6395 เที่ยวหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไร คอมเมนต์บอกนะครับ ผมจะได้ไปตามมารีวิวทิปให้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ไปละขอบคุณครับ สวัสดีครับ